สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน EP ที่ 319 ครับผม วันนี้ก็ได้พระบ้านๆมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0892141595 ครับเบอร์นี้เลยนะครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ หากสนใจตรงไหนโทรมาปิดได้เลยนะครับผม มาดูผ้าองค์แรกครับ อันนี้ครับผ้าองค์แรกนะฮะเป็นแพะ นี่ฮะ แพะหลวงพ่อรัตนะครับ วัด หนองกระบอกนะครับ จังหวัดระยองนะครับนี่ฮะเป็นเขาแกะ ดูนะฮะเขาแกะเป็นรูปแพะ นี่ครับ อุดข้างครับ อุดข้างเนี่ยเก่าๆนะเนี่ยอุดข้างเก่าๆนี่ครับ เราดูนะครับนี่อุดข้างเก่าๆนี่ครับนี่ฮะ เห็นไหมครับมีจานด้วยนะครับ แพะ หลวงพ่อรัตวัดนนกระบอกนะครับ วัดหนองกระบอกนะครับนี่ฮะ นี่ครับระยองนะครับ พระ สุดยอดเลยครับนี่ครับ เขา ควายแกะเป็นรูปแพะนะครับนี่ฮะหายากครับ อันนี้นะฮะเก่าจริงครับคลาสสิกมากนี่ฮะ อุดข้างเก่าแล้วก็จานเดิมองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่เอา650นะครับนี่ฮะพระเล่นกันแรงนะครับ นี่ฮะตัวจริงนะครับ เก่าองค์นี้ครับหลวงพ่อรัตนะครับ วัด หนองกระบอกนะครับ นี่ฮะวัดหนองกระบอกจังหวัดระยองนะครับ นี่ฮะ650รายการที่1นะครับ ต่อไปรายการที่2อันนี้เป็นเสือครับเสือพร้อมกล่องเดิมๆครับ เป็นหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสครับนี่ฮะกรุงเทพนะครับ นี่ฮะเสือแท้ๆดูง่ายครับนี่ฮะคราบแป้งเดิมๆนะครับ เป็นเสือรุ่น2นะครับ ดูนะครับเห็นไหมต่อโค้ดคำว่า2หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ อันนี้เสือรุ่น2นะครับ ต่อโค้ดคำว่า2นะครับ นี่ฮะหายากครับ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะแป้ง นี่ฮะรูปหล่อแป้งเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะคราบแป้งคราบความเก่าดูนะครับ รุ่น2ครับ นี่ฮะ เสือรุ่น2หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสจังหวัดกรุงเทพนะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆพร้อมกล่องเอา550นะครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่550นี่นะฮะตอนพีคๆนี่โหตัวนี้ต้องเป็นพันเลยนะครับ หลายๆพันด้วยนะครับนี่ฮะอันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆสวยเดิมๆครับ นี่ฮะแท้ดูง่าย550ครับรายการที่2เสือหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ ต่อไปรายการที่3เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ฮะพระสมเด็จรายการที่3นะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จรายการที่3นะครับ ดูนะครับเป็นพระดูฮะเนื้อหาแห้งแก๊กเลยนะครับ นี่นะครับ แห้งจริงๆ เห็นไหมฐานเถินนี่คมชัดเลยนะครับนี่ฮะ ดูนะฮะสังกติเห็นไหมครับ หู เกตนะครับ โอ้พระสวยนะครับ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหม แม่ ดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โหเราดูด้านหลังนะครับปีเป็นธรรมชาติครับเนื้อนี่ฮะ เห็นไหมครับ ผ้านี้นี่สวยจริงๆครับนี่ครับเห็นไหม ร่องรอยการแยะอู้ดูแห้งครับความเก่านะ นี่ครับ นี่ฮะดูกันจ่าๆเลยนะครับนี่ฮะสมเด็จรายการที่3นะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆครับดูเห็นไหม อันนี้เอา400 บาทนะครับสมเด็จองค์นี้นะฮะดูนะครับเห็นไหมหลังปี เป็นธรรมชาติมากนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหพระสวยเดิมครับ เอา นี่ฮะเอา400 บาทครับรายการที่3ต่อไปรายการที่4ครับรายการที่4เป็น เอา รายการที่4นี่ครับ พระสมเด็จรายการที่4นะครับอันนี้เอา นี่ฮะ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับนี่ฮะพระวันนี้ ได้สมเด็จมาก็นี่ฮะ น่าจะเยอะอยู่นะครับแต่พี่อันใดนะครับชอบสมเด็จนะครับ นี่ฮะพิจารณาเอาแล้วกันนะครับผม แต่ละองค์นะครับนี่ฮะ ไม่เหมือนกันนะครับโอ้โหดูความเก่าแห้งดูเม็ดมวลสารเห็นไหม นี่ฮะเอา350ครับผมรายการที่4นะครับนี่ฮะพระสมเด็จรายการที่4ดูตัดด้านข้างนะเห็นไหม350ครับแม่ ราคาน่ารักมากต่อไปรายการที่5ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัดเกตนอกพิมพ์ว่าครับ ดูเนื้อหาเขานะครับนี่ฮะเนื้อหา ดูนะครับเห็นไหมเนื้อเก่า สุดๆเลยนะครับ นี่คือเนื้อด้านข้างขององค์พระนะเห็นไหม เม็ดมวลสารนะอุ้ยเยอะมากแล้วคลาสสิกแห้งแก๊กเลยนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ มีเม็ดเป็นก้อนก้อนนะครับเนื้อประปรายครับเนื้อ เม็ดมวลสารท่านนะครับนี่ครับเนื้อดีมากพระองค์นี้เนื้อดีครับ นี่ฮะ เอาเป็นว่าเอา350ก็ได้ครับนี่ฮะ นี่ครับรายการที่5นะครับ ไปรายการที่6อันนี้เป็นเหรียญ อะไรครับเนี่ยหลวงปู่จันทร์ครับนี่ฮะ ปู่จันทร์วัดอะไรครับ นี่ครับวัดพรม อะไรครับพรมสุวรรณครับไม่รู้ที่ไหนครับรุ่นหนึ่งด้วยครับปี17นะครับหลวงปู่จันทร์วัดพรมสุวรรณ เอา350ครับผมนี่ฮะด้านหลัง โอ้ยดูตัวหนังสือนะฮะนี่ฮะ หมู่บ้านเศรษฐกิจอะไรไม่รู้ครับนี่ฮะ เขียนไว้นะครับนี่เอา350ครับหลวงปู่จันทร์ โค้ดด้วยนะครับนี่ฮะพาดูง่ายๆเลย นี่ฮะไม่รู้จันไหนนะครับผมรายการที่6 350ต่อไปรายการที่7ครับ7มาฮะนี่พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแห้งๆเนื้อคลาสสิกอย่างเงี้ยนี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โหแล้วเนื้อแบบจิตจานมากครับดูนะฮะเห็นไหม เส้นนะเส้นนะครับ นี่ฮะดูนะครับ นี่ฮะ นี่ครับผม ดูเนื้อหานะครับเนื้อหาเขาจะ แม่เนื้อตุบตับเลยนะครับ นี่นะครับ อุ้ยเนื้อสวยมากนี่ฮะ เอา350ครับรายการที่7นะครับ รายการที่7 350ต่อไปรายการที่8นี่ครับพระสมเด็จครับวันนี้ได้พระสมเด็จมาเยอะเลยครับ แต่ละพิมพ์จะไม่เหมือนกันนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับดู นี่ซอกแขนลึกๆนี่ครับ นะครับ นี่พระแอนครับ ดูนะครับ โอ้โหพระ สวยงามครับนี่ฮะเอา350ครับรายการที่8นะครับผม นี่ นะฮะด้านหลัง นี่ครับข้างเห็นครับ350รายการที่8ต่อไปรายการที่9ครับ รายการที่9นี่เป็น สมเด็จ อกคุดนะครับเศียรบาทนะครับผม นี่ครับดูนะฮะเนื้อหาเขาเห็นไหม โอ้โหดูเนื้อครับนี่ครับ จัดจ้าน ดูนะครับด้านข้างเห็นไหม ร่องรอยการตัดปีแยะเป็นธรรมชาติครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับผม อันนี้เอา350ครับผม รายการที่9นะครับ350พระสมเด็จเศียรบาทอกคุดต่อไปรายการที่10รายการที่10อันนี้เป็นไซครับไซ นี่ฮะไซครับเป็นเครื่องราง ชนิดหนึ่งครับไซครับของหลวงพ่อเคนวัดเขาอิโต้นะครับนี่ฮะไซครับ ไซเรียกทรัพย์หรือไซดูดทรัพย์นะครับนี่ฮะ ขนาดห้อยคอเลี่ยมเดิมๆจากวัดเลยนะครับ นี่ฮะไซครับ ไซหลวงพ่อเคนนะครับอันนี้ตัวจริงนะฮะ เอา300ครับผมไซเอา300ครับ รายการที่10นะครับขออนุญาตเปิดที่300ไปรายการที่11ครับ11นี่เป็นนี่ฮะ เศียรแหลมหลวงพ่อเนียมครับดูเนื้อตะกั่วเก่าไง อุ้ยเนื้อสุดยอดครับ นี่ฮะ สองหน้าด้วยนะครับดูเนื้อนะฮะความเก่า ตะกั่วเก่าๆนี่ครับ ดูนะครับ <coughs> โอ้พระสวยจริงๆครับนี่ฮะ นี่ครับผม พ่อเนียมครับพ่อเนียมเอา400ครับผมนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่400ดูพระ นี่ฮะโอ้โหอย่างนี้ เก่าสุดๆครับ400 บาทหลวงพ่อเนียม พิมพ์เศียรแหลมนะครับเศียรแหลมสองหน้าครับ ต่อไปรายการที่ นี่ฮะ รายการที่12ครับนี่เป็นนักเลงโตแขนติ่งนะฮะนี่ฮะ นี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะครับหรือเป็นวัด เกตชโยนอกพิมพ์นะครับนี่ฮะเป็นพิมพ์แขนติ่ง นักเลงโตดูนะฮะดูความเก่าความคลาสสิกแล้วก็ นี่ร่องรอยความเป็นธรรมชาตินี่ครับ นี่ฮะ แล้วดูนะฮะเห็นไหม เนื้อหานะครับ แม่เนื้อ ดีมากครับ แล้วเก่าโคตรโคตรเลยครับนี่ครับ สุดๆครับเอา350ครับแขนติ่งนักเลงโตนะครับนี่ฮะขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ครับสมเด็จ แขนติ่งนักเลงโตดูนะโอ้โหดูเนื้อดูพิมพ์นะครับ นี่ฮะ350รายการที่12ต่อไปรายการที่13ครับ13นี่เป็นวัดเกตนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นกุวัดโพเกียบนะครับดูเห็นไหม กุวัดโพเกียบนี่ฮะ เส้นสายลายพิมพ์แล้วดูเนื้อนะครับเห็นไหมความเก่า นี่ฮะแล้วดูด้านข้างนะครับเห็นไหมมวลสาร เยอะมากครับกุวัดโพเกียบ นี่ฮะ เดิมๆเลยนะครับนี่คราบกุหน่อยๆครับนี่ มวลสารแล้วก็นี่ฮะ โอ้โห โพเกียบเอา350ครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่350ครับรายการที่13ต่อไปรายการที่14ครับ14มาฮะนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ14นี่ฮะ นี่ครับเหมือนสมเด็จ นี่ครับ นี่ฮะมีคราบความเก่าคราบนี่ธรรมชาตินะครับ นี่ครับผม นี่ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับร่องรอยความเก่า เขาก็จะมีให้เห็นอยู่ใน นี่ฮะในเนื้อพระบ้าง นี่ครับ แล้วดูด้านข้างโอ้โหมวลสาร เดี๋ยว350ครับ นี่ฮะ รายการที่14นะครับสมเด็จ นี่ฮะ350ต่อไปรายการที่15ครับ15นี่เป็นสมเด็จฐานแซมนะครับดูนะฮะฐานแซม เนื้อหาค่อนข้างเก่าแห้งนี่ฮะร่องรอยแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ เราดูด้านข้างนะครับเห็นไหม โอ้โหด้านข้าง แล้วดูด้านหลังนะครับนี่ฮะมวลสารแล้วก็เนื้อแห้งๆนี่ นี่ฮะ นี่นะครับ อันนี้เอา350ครับ สมเด็จฐานแซมนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ โทรมาสอบถามโทรมาปิดได้ ต่อไปรายการที่16ครับ16นี่ฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ เกตทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ เกตทะลุซุ้มเห็นไหม โอ้โหพระเนื้อหาค่อนข้างเก่าครับ นี่ฮะ แล้วดูนะครับ แล้วดูนะครับเห็นไหมครับ เอา350แล้วกันครับนี่ฮะ โอ้โหพระ สมเด็จต้องจัดแล้วครับ350ต่อไปรายการที่ นี่ครับ อันนี้เป็น นี่ฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นใบพุทรานะครับผม หลวงพ่อเงินใบพุทรานะครับนี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาต กล้องหน่อยนึงครับผม นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน ใบพุทรานะครับนี่ฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินใบพุทรา เก่าครับแล้วดูนะครับเห็นไหม ต้องรอยตะเข็บบางๆให้เห็นนะครับ นี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับนี่ บล็อกแตกครับนี่ครับ นี่ฮะตะเข็บเห็นไหมครับตะเข็บบางๆให้เห็น เนี่ยตะเข็บบางๆให้เห็นนะครับแต่พระสภาพใช้มาครับนี่ใช้มาก็สึกหน่อยครับ หลวงพ่อเงินใบสาเกนะ นี่ฮะเอา350ครับหลวงพ่อเงินใบสาเกรายการที่17นะครับต่อไปรายการที่18ครับ มาฮะ18 18นี่ครับ เป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมันเป็นพิมพ์พระคงครับเนี่ย เนื้อผงเก่าๆเนี่ยเนื้อเป็นพิมพ์พระคง นี่ครับเห็นไหม พิมพ์พระคงไม่รู้ว่าสำนักไหนครับนี่ฮะ นี่ครับพิมพ์พระคง ดูนะครับโอ้โหดูเนื้อหานะครับออก เนื้อออกแบบเทาๆเหมือนผงใบลานนะครับนี่ฮะเหมือนผงใบลานเลย นี่ฮะน่าจะเป็นพระเกจิครับไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนเอา350แล้วกันครับนี่ฮะ พิมพ์พระคงเนี่ยฮะ นี่โอ้โห รายการที่18นะครับ ต่อไปรายการที่19ครับ19นี่เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่องค์นี้อยู่ในกรอบครับผมจะให้พี่ๆดูครับส่องทะลุกรอบเลยนะครับนี่ฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่ที่มีพระเนื้อหาค่อนข้างแห้งครับ แห้งนะฮะนี่ฮะ แห้งแล้วก็เนื้อแบบโอ้โหดูพิมพ์ดูจัดจ้านมากครับนี่ฮะ เห็นไหมครับดูนะฮะเห็นไหม โอ้โหพิมพ์สวยมากครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็น เนื้อที่แบบเหมือนคล้ายสังขยานะครับนี่ฮะโอ้โหเนื้อแบบ สวยงามครับนี่เก่าจริงนะฮะเนี่ยนี่ครับ นี่เห็นไหม พระ สวยนี้ต้องจัดแล้วครับนี่ฮะ สมเด็จองค์นี้นะฮะเอา400 บาทนะครับนี่ครับ400นะครับรายการที่19ต่อไปรายการที่20นะครับเป็นพระสมเด็จนะฮะอันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อแห้งแก๊กเลยนะฮะดูเนื้อ แกร่งมากแล้วก็แห้งจริงนี่ครับ เราดูนะครับเห็นไหมตัวตัดเนื้อแกร่ง สวยสมบูรณ์ด้วยนะครับแล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เนื้อแกร่งสวยแม่พระ นี่ฮะสวยจริงๆครับ เห็นไหมครับนี่ครับ โอ้โห รายการที่20เอา350ครับผมนี่ครับ ต่อไปรายการที่21ครับ21เป็นพระปิดตาครับอันนี้พระปิดตาเนื้อ เมฆพัดนะครับนี่ฮะผมไม่แน่ใจหรือไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรครับเป็นยันฮะยันคมๆนูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่ฮะ นี่ครับเป็นยัน บวกด้วยตะเข็บด้วยนะฮะนี่ฮะตะเข็บเห็นไหมครับ ใต้ฐานก็จะเป็นร่องรอยการตัดช่อชนวนครับ นี่นะครับเห็นไหม โอ้เนื้อเมฆพัดสวยงามครับเก่าจริงคลาสสิกลองเทียบพิมพ์ดูนะครับนี่ฮะ นี่นะครับผม ลองเทียบพิมพ์ดูนะครับว่าเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดที่ไหนนะครับนี่ครับ สวยงามครับนี่ครับ นี่เอา400 บาทนะครับเมฆพัดนี่ครับพระปิดตาอุ้ย นี่ครับพระปิดตานะครับ400 บาท สวยงามครับรายการที่1ต่อไปรายการที่22ครับ อันนี้เป็น นี่หลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงินนะฮะพิมพ์ ขี้ตานะครับองค์นี้สภาพใช้สึกนะฮะสึกมาหน่อยครับ เราดูนะครับเห็นไหม โอ้โหดู นี่ฮะสึกมาหน่อยแต่ตะเข็บนะครับตะเข็บมี นี่ฮะตะเข็บด้านข้างความเก่าเนี่ยก็ยังเห็นเขาโครงของหลวงพ่อเงินว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาอยู่นะ นี่ฮะน่าจะเป็น3ชายหรือ4ชายไม่แน่ใจนะครับ ใต้ฐานนะครับจบเลยครับนี่ฮะเนื้ออย่างนี้ฮะเนี่ยดุมๆนี่ครับนี่ฮะ โอ้เราสวยจริงครับนี่ครับ นี่ฮะ โอ้สวยมาก เอา500 บาทนะครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่500 บาทนะครับองค์นี้ นี่ฮะขอกำไรนิดนึงนะครับผม นี่ฮะ แต่พระนี่ฮะตามกาลเวลาครับสภาพอาจจะใช้มามั่งดูนะฮะ แต่ยังเห็นอยู่นะครับความเก่าความสวยเอา500 บาทรายการที่22ครับต่อไปรายการที่23ครับวันนี้23นะครับอันนี้เป็น พระสมเด็จ ดูแล้วน่าจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์บางขุนพรหมนะครับ เพราะอะไรครับนี่ฮะผม เห็นคราบความเก่าเขาแล้วนะครับ เป็นคราบคล้ายๆเหมือนคราบขี้กุเลยนะครับโอ้โหดู นี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง เห็นไหมคราบกุคราบความเก่าเนี่ยนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหสวยงามครับนี่ฮะ รายการที่23ครับนี่ครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ นี่ เดี๋ยว400แล้วกันครับผมขออนุญาตเปิดที่400ครับรายการที่23ครับต่อไปรายการที่24ครับ นี่เป็นรูปหล่อครับรูปหล่อหลวงพ่อปานนะครับนี่ฮะรูปหล่อโบราณท่านนะครับ เห็นไหมครับรูปหล่อหลวงพ่อปานนะฮะรูปหล่อโบราณท่าน นี่ฮะ รูปหล่อโบราณหายากมากครับนี่ครับ หลังครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โหคลาสสิกเก่า ใต้ฐานนะครับก็ เป็นแบบนี้ครับผมนี่ฮะ เอา450ครับหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปาน นี่ฮะหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับหรือว่าวัดคลองด่านนะครับหล่อโบราณท่านนี่ครับ450หลวงพ่อปานวัดคลองด่าน ต่อไปรายการที่25นี่เป็นนี่ฮะสมเด็จฝังตะกรุด3ดอกครับหรือ3กษัตริย์ นี่ฮะเงินทองนาคนะครับ นี่ครับแกะเลยครับแกะดูเลยครับ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ได้มาไม่เคยได้แกะเลยนะครับ แกะดูไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่คือ รายการที่25ครับ แม่แน่นป๊อกเลยอ่ะ โอ้แกะมาครับ นี่ฮะแกะมานะครับเป็น เป็นสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยครับนี่ฮะ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนี่ครับ นี่ฮะเขียนคำว่าพ่อมุ้ยนะครับนี่ครับ โอ้โห เฮ้ย มีร่องรอยการกระทอกไปหน่อยนึงครับนี่ฮะ แต่ยังเห็นมวลสารอยู่นะครับโอ้โหเนื้อสวยมาก นี่ฮะเอา350แล้วกันครับสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยนะฮะ นี่นะฮะหลังหลวงพ่อมุ้ย นี่ครับ350ครับผม นี่นะครับรายการที่25ครับต่อไปรายการที่26เป็นหลวงพ่อเงินครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมครับสภาพใช้นะฮะ ดูนะฮะสภาพใช้ แต่ดูความเก่าเขานะครับความเก่า แม่พระพูดตรงๆเลยนะว่าเก่าจริงๆนะครับนี่ฮะ คลาสสิกเลยเนื้อแบบเหลืองอมเขียวเลยนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตาน่าจะเป็นขี้ตาสี่ชายเล็กครับนี่ฮะร่องรอยโอ้ดูก้นครับสวยงามมากก้นอย่างนี้ฮะจบเลยฮะในก้นยุ่ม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 อย่างนี้ครับ นี่ฮะสี่ชายเล็ก อันนี้ผมเอา650แล้วกันครับนี่ขอราคานิดนึงนะครับเพราะว่า องค์นี้ฮะผม นี่ฮะ กำไรบางๆครับนี่ครับแบ่งปันพี่ FC นะครับ650รายการที่26นะครับสวยงามครับต่อไปรายการที่27นะครับนี่เป็น สมเด็จพระครูสังนะครับนี่ฮะหายากครับ หลังยันนะฮะครูสังหลังยันอย่างนี้ครับยัน นี่ฮะเป็นเลขยันเหมือนยันห้าครับแล้วเนื้อเขานะครับโอ้โห หนึกนุ่มมากครับนี่ครับ แล้วดูด้านข้างนะ เห็นไหมโอ้พาดูง่ายครับ สมเด็จก้างปลาพระครูสังครับอันนี้สวยๆก็ นี่ฮะไหลตังนะครับอันนี้ผมเอามาแบ่งปันพี่ FC ครับเอา550นะครับ สมเด็จพระครูสังหลังยันห้านะครับ ดูนะฮะแม่คาบเดิมๆคาบแป้งนะฮะนี่ฮะหลังกดหลังยันห้า นี่นะครับเราดูด้านหน้านะครับเห็นไหมก้างปลาพระครูสัง นี่ฮะต้องจัดแล้วครับรายการที่27นะครับ เอา550ครับผม ขออนุญาตเปิดที่550ต่อไปรายการที่28เป็นหลวงพ่อไก่ไม่ใช่หลวงพ่อไก่ครับหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับอ้าวไปแล้วครับ จะไปหลวงพ่อไก่แล้วนะครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่หาง4เส้นนะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะนับหางให้ดูนะครับ1 2 3 4 4เส้นนะครับนี่ฮะ บัว2ชั้นนะครับดู เว้ยเนื้อธรรมชาติมากความเก่านะครับ หลวงพ่อปานนี่ฮะร่องรอยการทะลักทะล้นของผงออกมานะครับดูนะฮะ การปาด โอ้ดูง่ายครับหลวงพ่อปานเอา750ก็แล้วกันครับผมนี่ฮะ รายการที่8 750ต่อไปรายการที่29ครับ29นะฮะอันนี้เป็นพระสมเด็จ ดูแล้วน่าจะเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับเพราะมี คราบความเก่านะฮะแล้วมีมวลสารเห็นไหมเป็นก้อนก้อนเลยครับนี่ฮะแล้วองค์นี้นะครับบอกตรงว่านี่ฮะเจ้าของรักมากเลย นี่ฮะมาแบ่งปันพี่ FC นะครับแล้วดูนะฮะ เห็นไหมครับ โอ้โหดูเนื้อ แล้วดูข้างหลังนะครับมวลสารดีมาก นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่เอา550ครับสมเด็จน่าจะเป็นเส้นได้ครับนี่ฮะ550รายการที่29ต่อไปรายการที่30นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับนี่ฮะ พิมพ์นิยมนะครับดูนะฮะความเก่าเห็นไหมซอกความเก่าขี้เบ้านะครับดูใบหน้าเห็นไหม ต้องเป็นกีบเลยนะครับตานะครับ ใบหน้านะครับดูพิมพ์นะครับ นี่ฮะ ฐานจะเตี้ยๆหน่อยครับนี่ครับ นี่ฮะช่อโอ้ดูง่ายครับเนี่ยคาบเบ้าฝังอยู่ใน ช่อชนวนนะครับนี่ฮะ เอา450ครับพิมพ์ นี่ฮะพิมพ์นิยมนะครับดูง่ายครับโอ้พระ น่ารักครับรายการที่30ต่อไปรายการที่31รายการสุดท้ายนะครับผม30รายการสุดท้ายนี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระ ดูนะครับ เป็นพระที่ คราบแป้งเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับแล้วมวลสารเขานะโอ้โหบอกตรงเลย จ้านมากครับนี่ฮะ ดูนะแล้วดูเห็นไหมต้องรอยการตัดขอบ นี่ฮะมวลสารนะครับ แล้วดูนะครับ หลังเป็นรอยกระดานปื้นปื้นอย่างนี้แล้วมวลสารเขาเยอะมาก ดูนะฮะเห็นไหม คราบแป้งยังอยู่เลยครับนี่ฮะ โอ้ผาองค์นี้น่ารักดูนะฮะเห็นไหม เป็นมวลสาร พิมพ์ดีด้วยนะครับพิมพ์สวยมากครับนี่ฮะ อันนี้เอา650ครับรายการสุดท้ายนะครับนี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะฮะ650ดู แม่ ผมบอกตรงว่าดูนะฮะเห็นไหมครับ เนื้อดีครับพระองค์นี้มวลสารดีตดตัดด้านข้างดีพิมพ์ดีครับ650ครับรายการ31รายการสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆท่านใดครับชื่นชอบหรือสนใจพระองค์ไหนครับ ก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับผม ก็วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ